จาก Dark Pictures จะกลายเป็นจอ
จะจีจอ
นี่ไง
นี่ไงฉลาม
เนี่ยมีอยู่จริงมัน
นี่ไง
เจอแล้ว
มีอยู่จริง
มันมีอยู่จริง
เฮ้ยหนึ่งเชิญ
อ้า
ไป turn หนึ่งเอาแล้ว
ว
เอาแล้วกลับมาหา
รู้ได้มัน
ทิ้งเลยทิ้งเลย
รู้ได้เป็นใครวะอ๋อ
มอนทิ้งเลย มอนทิ้ง สองคนนั้นไปเลย
You fancy a pint with your second in command?
ขึ้นมาเอ้าไอ้เหี้ย
ขับเรือหนีเลย
Are not my second in command.
Third in command.
No.
Fresh and eager cabin boy.
<laughs> Still a no.
ไม่สัตว์
Your well-paying, dashingly handsome,
ไอ้กูจีบไอมอนปะเนี่ย
ฮะ
เออ
seafaring client
กูจีบไอมอนปะเนี่ย
is requesting the pleasure of your
บางที
อยู่ดี
company over a
เออเนี่ย
มาคุย
frosty amber liquid.
จะ relax หรือว่าจะไม่เอา
ไอ้เหี้ยกูต้อง
เอา
ไม่เอาโอ้โหไม่เอาอะ
Take us to your friends down there.
โอ้ยเข้มจัดเลยเข้มจัดเลย
เข้มมาก
Pretty nice ride you got here.
พ่อหนุ่มเพย์บอย
เฮ้ยเรือเดียวเนี่ย
Where'd you get the cash?
เขาลาดอ่ะ
เอาเงินจากไหน จะบอกว่าเดี๋ยวจะ
ไม่บอก
It's a long story.
ไม่บอกเรื่องยาวเนี่ย
มันก็นานแล้วนะ
It's complicated and it's really
ก็
มัน
difficult to explain.
ยากมาก
ก็ยากที่จะอธิบายนะ
Well, I'm a complicated guy.
โอเค
Try me.
Well, it involves at least several trips to the bank
<laughs> กูคนยากนะ
ฉันเป็นคนที่ขี้ตื้อน่ะ
and signing of big stacks of paper <laughs> with large numbers on them.
So you took out a loan?
งั้น
You know, you're smarter than you look.
If you're
โอ้พีฉลาดนะ
อืม
interested,
ดูฉลามกินนี่
กูฉลาดอยู่แล้ว
maybe my family can make an investment in your business.
เอ้ยพีมันจะซื้อรวยอ่ะ
เออกูรู้
ที่ดังอ่าเอา
เอา
เอาเอาใครกดอ่ะ
ขอ sorry sorry กด
ไม่รู้
โทษ
That's very kind of you to offer.
ลองนะเชื่อมจอยแล้วมันมันแบบปิดปิดจอยไม่ได้
Suppose we could have that conversation.
เอาเอาอะไรพังอ่ะ
เฮ้ย
ตีตีตี
เอา
Uh, you know what?
เออต้อง
I better spend some time keeping the Dumoulin ship shape.
Aye, aye.
เอ้ย
Relationship update
หาย
ไม่มอนเกตกูแล้วก็ไอ้นั่น
เอาดูอะไรดูดูดูหน้าจอดำทำไม
พังเหรอกด
อี
เช็คแล้วมึงอย่าง
ก็
Weather looks clear.
ถ้าอากาศก็ดี
แล้วอากาศดี
Hmm.
อะไรดูไม่เป็นอ่ะ
ก้อนเมฆ อ๋อนี่ก้อนเมฆแค่นั้นเหรอ
I'll have to keep an eye on
มาเห็นไหมสายล่างอ่ะ
อ๋อก่อนไม่
มีไต้ฝุ่นอยู่
พายุพายุ
เออ
ไต้ฝุ่น
จะแกะ
Uh-oh.
เฮ้ย
เออ
It's getting mighty
อะไรอ่ะ
โอ้โออะไรวะน่ะ
crowded out here.
มีคนมาหา มีเรืออะไรมึงมา
ใครวะ เรือใครมาวะ กูสำรวจทุกอย่าง
บัตรไอ้เหี้ยน่ะ
บัตรตัวเอง ชื่อ
บัตร diving instructor
หมดอายุสิบสองวันนี้วันที่เท่าไหร่ได้หมดอายุแล้วเหรอ
<laughs> หมดไปแล้วหมดไปแล้วปีใหม่ไปแล้วเนี่ย
<laughs>
เฮ้ยเก็บมา
แอบแล้วแอบไปแล้วเอาแอบแล้ว
แอบแอบแอบ
หมดอายุแล้วแอบ
เลย
<laughs> ปีใหม่แล้วสองพันยี่สิบสองแล้วไอ้สัตว์
หมดอายุ น่าจะหมดอายุ จะหมดอายุแล้วแหละ ไม่อยากคุยไม่อยากคุยเลย
<laughs> ไม่อยากคุยไม่อยากคุย
ไม่อยากคุยด้วย
คุยรอ ดูหน่อย
ดู
อยากจะ
อีก
สิ
มาดูเนี่ยฮะ
แล้วเหรอ
<laughs> มันเลื่อน
ดูอีกแล้วเหรอ
Wow.
ไอ้เธอเธอใช่เป็นหนุ่มเปรี้ยวจริงๆเลยไอ้เธอใช่เป็นสาวเปรี้ยวจริง
ส่องอะไรอ่ะ
สองสองสองดิสองเรือไงสองเรือไงมันมีเรือลำนึงมา
ยังจะส่องอีกเหรอ
เรือมาแล้วเออ
เฮ้ย spoil เหรอเช็ค spoil เหรอ
อะไรกูเห็นในเรดาร์
เรือเมื่อกี้เมื่อกี้ไอแอดบอกไง
เห็นในเรดาร์ว่ามีมีอะไรมา
เออเรือผีสิงป่ะ
ๆเว้ย
เออเรือผีสิงไง
ไฟดัสแมน
โอ้ยเช้าอะ
ผีแมนเอาเกี่ยวอะไร
โอ้
น่าจะใช้คีย์บอร์ดเลื่อนได้นะวะ
โซ
จะช่วยให้ช่วยไหมให้ช่วยไหม
เออ come on man let's go baby let's go
เอ้ยเอ้ยมันอยู่กับที่นี่หว่าไม่คุยหน่อยเหรอ
เฮ้ยเร็วเร็วมากเร็วมาก กล้ามันหลอก มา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 
อ่ะคุยคุย
ไงเออ
คุยไม่ได้
เอาไม่
เอาเอาไม่คุยเอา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 
<laughs>
ทีนี้ไม่อยากคุยเอ้าอะไรวะ
ทีนี้ไม่อยากคุย
โอ้ยเหี้ยมันหายไปแล้ว
ติดต่อไม่ได้อะ
สองรอบด้วย
ก็ส่งอีกรอบหนึ่ง
รอบได้ไหม
เดี๋ยวรอบหนึ่งดิเรือมายัง
รอบได้ไหม
เลยยัง
อะไรที่เรื่อง
เอา
เอ้า
เอา
<laughs> ขี้เกียจเลื่อน
ไม่ไหวแล้ว
เอา
เฮ้ยทำไมกดคลิกไม่ได้
เข้าไปใกล้กว่านี้ป่ะ
Hey there. How's it hanging?
ไอ้เอานี่ไง
เป็นไงบ้าง
เฮ้ย
ไงบ้าง
เป็นไงบ้าง
relax ได้ไหม relax เป็นไงบ้างหรือว่าจะถามว่าแบบ <laughs> เราจะเข้มอ๋อ
You're taking full advantage of your relaxation time.
เข้ม รับการแล้วหน่อย
I'm a man of many talents.
แหมไม่ได้ challenge ไอ้เหี้ย
คนเราเขามีหลายพรสวรรค์นะยี่ดี
มีฟู
It's too bad charm is not among them.
ฮ่าฮ่าฮ่า
But my charm is like a boomerang.
อ่า
You think it's gone right over your head
เสน่ห์ ของฉันนะมันเหมือนบูม
คิดว่าจะ
until
แมลงเลย
ไปข้ามหัวแต่ว่าอี้กลับมา
ปาออกไปแล้วก็เข้ามาในตัว
Sense.
นั่นมันไม่ make sense เลยนะ
เนี่ยไม่
เฮ้ยโรแมนติกเหรอ
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ ยโรแมนติก
I have to keep track of the dive, but I'd be happy to conversation later
อื
when I can give you
ม
in private
อืม
อืม in private
เอ้
in private.
ยฮี ฮีบอยไพเวทเหรอล้อฉันเล่นมันเนี่ย
Private, just just chatting it up, you and I in the old conversational intercourse.
in the court มาห้องนี้
ไปเปิดเลย
เอา
เอา
ตัดขึ้นมา
เฮียตกลงไหม
เอา
เฮ้ย
มาแล้ว
เฮ้ยโจรเหรอ
ฮัลโหลฮัลโหลเฮ้ยทำอะไรกันอยู่
Look, there's a boat.
เฮ้ยเฟสมีเรืออยู่นะ
เฮ้ยฟิต เรือ ชิบหายละเอาแล้วส่องไว้ไม่เจอ
What's that up?
นั่น
ฮัลโหล
มันคืออะไร
คืออะไร
อะไรวะเขียวคิวอะ
ใช่เสียงกูเอง
อัน easy มันไม่ใช่
เราเล่นเกมไงคิว
That is not the Coast Guard,
ฉันมาแล้วล่ะ
มันไม่ใช่คอสการ์ดนะ
เช็คกี้เช็คกี้
so we're not under
เรา
ไม่เสียงคิวดังวะ
arrest.
ไม่ได้ถูกจับใช่ไหม
How should we?
แล้วเราทำไงอ่ะ
ทำไงอะ
ใครชอบ ไส้กรอกแดงขอให้หยุดกินได้
Uh, we
แล้วนะ
are not doing anything.
ทำมาจากหำหมา ครับ
I'm the captain.
คิวกินข้าวมา
เฮ้ยหอมเหรอ
ไอคิวกินหำหมา
อืมหำเช็คนั่นแหละกินหำเช็คนั่นแหละ
เออคิวจะนำมา
เฮ้ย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 
เรือใครมาวะน่ะ
เฮ้ยทำไมหำ
สามคน
มันใครวะน่ะ
ทำไมหำทำไมหำหมาใหญ่อย่างวะ
ชอบไง
โอ้โห
อ๋อมีปัญหาเรื่องคิวปัญหาเรื่อง
โอ้ยชน
เออเช็คเอามันดิ
Guys, you gotta keep back.
เฮ้ยออกไปมีมีคนลำน้ำอยู่เฮ้ย
We've got divers in the water.
มาได้ไงวะ
เออยัดเข้
เออออกไปแล้ว
ไอ้สัตว์เอียนี่เล่นลิ้นนะเฮ้ยโดนโดนกระชาก
เรียกว่าอะไรนะ
เรือเนี่ย เฮ้ย
โอ้เสียงอย่างเข้มอืม
เราโดน damage เห็นไหมเนี่ย ดูโรดูเรือ ดิ
This man, it's not a problem.
ใจเย็นหน่อยหนุ่มไม่ใช่ปัญหาฉันซะหน่อยเห็นไหม
What do you think? Like, uh, ten bucks cover it?
สิบสิบดอลได้ไหม
เนี่ยฉันมีสิบบาทเนี่ยเอาไป
นี่ไงโยนไปดิโยนไป ดิว
Oh, whoops, my bad. Let's make it twenty.
อ่ะไอ้ยี่สิบดอลดีกว่า
มันจะแย่นะเอาไปอีก
ไอ้เหี้ยพีทรวยไอ้สัส
เอาไปอีกยี่สิบ
Well, shoot, you, you think it's more like thirty?
เอา เอาสามสิบสามสิบอ่ะ
I can do thirty.
โอ้สามสิบเอาสามสิบไปนี่สามสิบ
เอาสามสิบอ่ะสามสิบก็ได้
สามสิบ
All right, you guys drive a hard bargain, but I'm with you. Here, just throw
หมด
นี่เอาไป
twenty.
เลย
เอาไปเลย
ให้หมดเลยรวยจัดเลย
ไอ้เหี้ยพีทรวยไอ้สัส
เฮีย โดนไหมเนี่ยไอสัตว์โดนไหมเนี่ย
เออจุดสลัด
โดนไหมเนี่ยไอ้เหี้ยโจรสลัด
เออไปด้านล่างแล้ววะ
เฮ้ยกลับมาเนี่ย
ยังไม่ได้เล่นเลยเนี่ยจะครึ่งเรื่องแล้วมั้งเนี่ย
ว่าจะเพิ่งเลิกอยู่นะเพชร
ยังไม่ได้เล่นเลย
ยังไม่ครึ่งหรอก
ขอขวาแค่ขอขวาได้เลยแค่ไอ้แค่แค่แค่ตอบ
ไซมอนแล้วไอ้ตัวแรกตอนนั้นใครเล่นอ่ะ
เอ้ย
ตัวแรกกูเล่น
อ๋อ
มือใครอะมือกูอะ
นี่มือ
เฮ้ย
เอาตายแล้วเหรอไอ้เหี้ยโอเคโอเค
กูตายเหรอ
ไม่น่ารอดหรอก
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่มือศพไอ้นั่น
กลายเป็นกระโหลกไวจังอะ
ตายแล้ว
ตายแล้ว
ย่อยสลายเฮ้ย
เพย์ห้าเอ้ย
เฮ้ย
พี
player
เฮ้ย
ห้า
ห้า
เฮ้ยมาว่ะ
มาวะมาวะ
ไปเลย
จูเลีย
เฮ้ยเหี้ย
เอ้ยเดี๋ยวเปิดให้มานึง
กู player สี่แต่กูเล่นคนสุดท้ายเนี่ยนะ
บอกแล้วสีโชคร้ายเพชรไม่เชื่อกู
เออ
เอาใคร
เดี๋ยว
มึงใช้
เล่นจอย
แป๊บนึง
มึงใช้จอยทำไม
ใช่
โอเค
มึงถอดจอยดิ
ได้ได้ได้
ไม่เห็น
แต่เราจะช่วยไม่ได้ไม่เป็นไรสู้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  ชิงระวังนะจอยมึงเนี่ย
แอคแปลให้หน่อยได้ไหม
เหงามีอะไรอยู่ข้างในนี้
เออม่อนแปลให้ก็ได้ม่อนแปลก็ได้
ออกไปแล้ว ระวังนะค่อยๆนะค่อยๆนะเอ้ยเอ้ยปาดตูดไปแล้วเจ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เอ้า
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยเลือดออก
โอ้โอ้ย
เออ
ไม่นะเพลง
หนุ่มเล่นปะ หนุ่มเล่นไหมหนุ่มเล่นไป
เมื่อกี้มึงใช้ controller มันผัวเป็นปุ่มอะ ปุ่ม X อะ
เออ
กูเล่นแล้วมา
กูช่วยกดไม่ได้นะมึงต้องกด
เออช่วยกดไม่ได้
กูเล่นเองกูเล่นเอง
เลือดออกฉลามมาอย่างงี้จบ
รอแล้วว่า
คิวมาเออเลือดออกฉลามมาด้วยขยับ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 
เลยนะ เฮ้ยเลือดออกฉลามมานะชิบหายแล้ว
เลือดออกฉลามมา
ใช้ left stick ขยับ มึงใช้ controller ไหมวะ ออกแล้วออกแล้ว
เฮ้ยอะไรอะอะไรกลับไปก่อนกลับไปก่อนกลับไป
เฮ้ยอะไรเมื่อกี้มีเอ็กเรย์
กลับกลับกลับสำรวจ
เออ
เอ่อ
อืม
อืม
เฮ้ยภาพอนาคต
ภาพอนาคต
เฮ้ย
เจ็บใจเหลือเกิน
ตัวอะไรไอ้ ใครอยู่ข้างๆวะ
Premonition unlock ว่าภาพอนาคต
มองทันว่าใครอยู่ข้างๆ
ใครอยู่ข้างๆเมื่อกี้
อเล็กป่ะ อเล็กป่ะ
ดูอีกรอบได้เหรอ
อืมดูไหมอเล็กแหละอเล็กแหละ
ดู
เอา
น่าจะอเล็ก
ดูอีกรอบไม่ได้
รอบได้ปะ
ดูอี
เอาดูอีกรอบ
ดูอีกรอบไม่
กรอบไม่ได้
ไม่ได้
ได้
เมื่อกี้ใครข้างๆวะกูเหรอไม่
ด้วย
อเล็กอเล็
ไม่มีแว่นอ่ะไม่มี
ใครอยู่
กอเล็ก
แว่นหน้าเป็นกูอะอเล็ก
ข้างๆวะ
น่าจะอเล็ก
เล็กเล็กเลยเฮ้ยมีอะไรคนเดียวแสงบน
แห่จำสแกร์ปะ
งำ
อุ้ย
เฮ้ยตกใจมือ
ตึกใจมือเฮ้ยกระดาษ
เกมือ
เฮ้ย
ทิ้งมาเลยทิ้งไป
ปล่อยมัน
ทิ้งหรือไม่ทิ้งต้องมีถามแน่เลย
ไม่ไม่คุ้มหน่อยสัตว์ แน่นนะเนี่ย ถ้ามึงติดเลย
เดี๋ยวติดนะเดี๋ยวเครื่องติดเอาไง
เอาไง
ปล่อยไปกับมันน่าอะไร
ตอบ
เอาไงดี
จะจะไปเอาหรือไม่เอา
จะหมดเวลาแล้วจะหมดเวลาแล้วเร็วเร็วเลือกเร็ว
ซ้ายเอาขวาไม่เอา เลือกดิสัตว์
คิวคิว
ไอเอา
ไอคิว
คิว
คอนเซนคอนเซนเลตเนี่ย
ตอบเองแม่งเลยสัตว์
มันเลือกไงนะ
เอ้ยไม่เป็นไรหรอก
ตบเองไม่
เลือกไง
ไอคิวใช้เมาส์ดิใช้เมาส์คีย์บอร์ดดิ
ใช้เมาส์ไอ้สัตว์
ใช้เมาส์ใช้เมาส์
คิวใช้เมาส์คีย์บอร์ด
ติด controller ดิ
ใช้เมาส์ดีกว่าใช้เมาส์ดีกว่า
อ่าใช่ไหมใช่ไหม
ใช้ใช้ใช้คีย์บอร์ดดีกว่า
ใช้เมาส์ใช้เมาส์
คิวมึงถอดจอยก่อนก็ได้นะระวังมันไปล็อกจอย
ถอดจอย
เออระวังระวังเพราะเพราะว่าปิดจอยไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวการเล่นคนอื่นมันจะโดน เฮ้ย
มันปิดจอยไปเลย
ระวังคิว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 
เธอเธอเธอเล่นเธอเดี๋ยวมันติดนะ
สีสีสี
เอา
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอา
ไม่ใช่
สี่พ่อ
อะไรอ่ะ
เออเอ้ย
เฮ้ย stuck แล้วเฮ้ยต้อง
สเต็ปบรอนสตั๊ก
เฮ้ย
เฮ้ยปลาหมึกไอ้เหี้ย
ไอ้ตัวอะไร
ระวังน้องปลาหมึก
คน
เห็นทุกคนเห็นตาย
ใส่กีเอ้ย
เดินไปขึ้น
กีของม่อน
เข้าไปเข้าไป
มันไม่ได้ยินอ่ะ
เข้าไปเอซี่เอาไว้คุย
เอา
คิวเนี่ยโอ้
ไอคิวมึง
ยูไอ้สัตว์เอา
ไอคิว
เดียว
ดี
ดี
เออไอ้คุย
เธอใส่หูฟังว่า
อุ้ยอุ้ยท่อหักไอ้สัตว์
อ่ะฮัลโหลมาแล้วมาแล้ว
ชิบหายชิบหาย
รีบใส่รีบใส่
ตอนนี้
มึงมาอะไรตอนนี้วะเมื่อกี้
ไอ้ไอ้เกือบสวย
โอ้เกือบสลบไหนเฮีย
ทำไมจูเลียกากจัง
สวยเออ
มันไม่ได้กากแต่มึงเล่น
มึงไง
เป็นเอง
เหรอ
มึงทำเฮียโมมาแล้วเมื่อกี้
เมาใช่เมา
เออ
เห็นไหมไม่เป็นไร
ชิวเอ้าใจเย็น
ใจเย็นไม่เป็นไร
โปรเบม
โนพับเพอร์โม
อะไรอะ
area หนึ่ง
คุ้มไหมเนี่ย
สอง search
เดี๋ยวสอง search แล้วสองสาม
หมุน
search
หมุนได้หมุนได้หมุนได้
หมุนได้หมุนได้
หมุน
หมุนไล่หมุนไล่
นี่ไง
อ๋อ
เป็นเนื้อเรื่อง
นี้ take
อ๋อมันคือเครื่องบินอะไรบางอย่าง
เครื่องบินจากญี่ปุ่น
หมอมามาช่วยเรือ เรือตอนแรกนี่หว่าให้กูเดา
อ๋อไม่ใช่เรือตอนแรก
แล้วก็จมด้วย
ไปเลย ดับเบิลยู เอส ดี เพื่อน
W ไปไปไป
เออ
ฉากฉากที่ให้เล่นอ่ะมันเหมือนฉากคาสิโนนี่
ขยับขยับ
ไปหยิบอะไรอ่ะ เอ้าอย่าเตะไม่ใช่เหรอ
เอออย่าแตะเหี้ย
ก็บอกอยู่ว่าอย่าเตะอย่าเตะ
กระสุนเหรอ
อยู่ที่น้ำมันด้วยนะลูกกระสุนมีน้ำมัน
โอ้
สดจริงๆ
แหลก
เดินเดินเดิน
เขาบอกอยู่ว่าอย่าเตะอะไร
อย่าเตะอะไร
ไม่ยังอย่าไปเตะอีก
ขอโทษขอโทษขอโทษไม่รู้กูไม่รู้กูไม่รู้เพิ่งมาเล่นอ่ะ
ค้างบอกค้างบอกเราตอบให้
แน่แน่อย่าเตะนะ
เสียงอะไรมาแล้ว
เสียงใต้น้ำเสียงอะไรวะ
เออเสียง
ฉลามไง
มันฉลามมัน
เดี๋ยวเมกเดี๋ยวเมกเออออกเลยออก
กดเหรอกดที่ซ้ายเหรอ
ซ้ายไม่รู้เหมือนกันคืออะไร
รอปะ
เออดีแล้ว
ดีกันไหม
ตรวจดีกว่า
แบง
แบงเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเล็งเล็งเล็งนั่นแหละไอ้ห้ามแตะไอ้ควย
บอกอยู่ห้ามแตะนี่ทำลายเลย
อะไร
ห้ามแตะแต่นี่ทำลายเออ
เฮ้ยศพ
เฮ้ยถือปืน
ตัวอะไรอ่ะ
จริงนะมันหัน
มีปืน
มันขยับอยู่เหรอ
มันหันมายิงนะเว้ยระวังนะหลบให้ทันนะกด ดับเบิลยู เอส ดี ให้ทันนะ
ตัวอะไร
ต้องหลบให้ทันนะ
ปลาหมึก
ต้องหลบให้ทันนะมันมันมีปืนจะยิง
เฮ้ย
เดี๋ยวไปดูในคลิปเอ็กดีกว่าวะน่าจะตลกน่าดูเนี่ย
ใครหลอดใครหลอด
กูแตวแตกกูแตวแตกเฮียกูแตวแตก
แคส
ไอ้เช็คเหรอเช็คเหรอ
ไม่กูเอง
ถ่ายรูปกูเสียงกูด้วยเสียงกูด้วยกูก็ดัง
เดี๋ยวไปดูในคลิปแอ็กอะเดี๋ยวแอ็กไปปล่อยลง YouTube ไปไปดูกัน
ตัดเลยเสียงตัดเลยเสียงตัด
เดี๋ยว
วันนี้
อย่าทำอะไรบ้าๆนะอยู่อยู่ใต้นี้น้ำโอ้โหมึงบอกห้ามแตะนี่มันจะขับเครื่องบินออกเลยอะ
เออเรียบร้อย
เรียบร้อยไอสัตว์
โอ้ my god
บอกแล้วอย่าแตะอะไรอีก
ไอ้เนี่ยไอ้
อย่าแตะเข้าใจไหม
อย่า
คิวมึงทำอะไรเนี่ย
คิว
มีให้กดก็ต้องกด
อันนู้นไม่งั้นตายนะ
มันเลือกได้นะว่าจะกดหรือไม่กดอ่ะ
เออมันเลือกได้หมดเนี่ย
ไม่ใช่ว่ากดทุกอันมันห้ามกดก็ได้
โอ้พังเลยสัตว์
มีฉลามด้วยเหรอ
ดอกนี่แล้วแล้ว
มีทุกเหตุการณ์
ฉลามหรือปลาดุก
ฉลาม
มีปลาดุก
ว้าย
อันเน่อันเน่
อุ้ยทันสัตว์ฉลามไม่ฉลามด้วยเหรอ มาหากูซะฉลาม
กูจะไปยังไงกูจะหนียังไงจูเลียจู
มีฉลามเก
คิวหลบไม่ทันนะคิวหลบไม่ทันนะ
ฉลามมันตัว
คิวต้องหลบไม่ทันนะระวังกด ดับเบิลยู เอส ดี เตรียมดีๆนะ
แป๊บนึงนะ
ได้เลย
เออแพ้มึงแต่ว่าเออ
มันจะไม่ใช่เวลาที่ถูกก็เถอะ
ชอบเธอ
เฮ้ย
เฮ้ยจะบอกนะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตอนนี้เนี่ยนะ
ตอนนี้ได้น้ำที่มีฉลาม
I'm on my knee right now มีฉลามข้างหลังแต่
ฉันไหม
You marry me
You marry me
เราอะไรตายแล้วนะ
You marry me.
You're shitting me, right?
มึงมึงล้อกูเล่นปะเนี่ย
<laughs> Like there's a hidden camera down here or something.
ซ่อนกล้องอะไรพวกนี้ไม่ใช่ไหม
โอ้เจ็บโอ้โอ้โอ้
เจ็บ
โอ้โอ้
เจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ด
เราวิ่งไปเลย
ไอ้เหี้ย
เกิดการเปลี่ยนแปลง
เจ็บละ
ใช่เหรอ
มันเฟืองถูกแก้ไข
Yes.
ใช่เราจะแต่งงาน เฮ้ยเฮ้ยแต่งงานกันใต้น้
แล้วสามก็มาแดก
ำเชี่ย
เชี่ย
แอคใส่แหวนแต่งงานให้คิวไปดิแอคใส่แหวนแต่งงานให้คิวไปดิ
ไอ้คิวมึงต้องเล่นดิสัตว์กรีนยามึง
เชี่ยกูได้ achievement ที่กูยังที่กูยังไม่ได้
เดี๋ยวจูเลียนะคุณไปแล้ว
อ๋อกูเล่นกูไม่ได้ตอบอย่างนี้
เฮ้ยเรือนั้นมาจากไหนอะ
เฮ้ย
เอาไปแล้ว
ไอ้ที่พีทรวยไอ้โยนเงินตรงน้ำ
เออที่กูโยนเงินไป
เดี๋ยวจูเลีย
เดี๋ยวแป๊บนะจูเลียเออเอา
อุ้ยระเบิด
แดม
อะไรวะน่ะ
แซม
เว้ยแต่แต่ต้องนั่นก่อนเดี๋ยวเพื่อน
พี่ชายอยู่ตรงนั้น
Sorry, sorry, my brother's up there.
จูเลียมึง
ใหญ่เลยเฮียนี่บ้านะมึงรอแป๊บนึงดิ
นี่จับขาแม่งเลย
ดึงน้ำเหี้ยอะไรเอาเอา
ตึ้ง
บึ้ม
อืม
อ้าวกูตายแล้วไม่ได้เล่นเลย
ไปจะไปไหมไปละ
ไปละ
เกิดการเปลี่ยนแปลงไงวะ
เปลี่ยนแปลงแล้วที่เดี๋ยวชีวิตแล้ว
ตายได้ยังไงจะทำมันดูมันตายเลย
Hey, what the hell is going on?
เกิดอะไรขึ้น
Uh, hey J J,
ไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องไม่ต้องห่วงหรอก
ระเบิดเลยนะมันเกิดเลยนะ
บาร์บีคิว
เงินบนน้
Oh,
มันมี
nothing.
ไม่มีอะไร
มีอะไร
Your brother just took it upon
อ๋อมันบอกว่าทำบาร์บีคิว
my grill.
บาร์บีคิว
ทำไอ้เหี้ยบาร์บีคิวเหี้ยอะไรไฟแดง
อะไรถึงมึงไหนอ่ะมึงจ่ายมึงจ่ายทะเลไหม
เรื่องอื่นคืออะไรเรื่องอื่นคือ
เรื่องคืออะไรต่อถามดิ
What was up with that other boat?
เรื่องอื่นคืออะไร
Fishing guys came by
เหมือนคนมาคนมาตกปลาแถวนี้แหละ
Whatever.
แล้ว
ใครสนใช่ไหม
ใคร
ใครสนล่ะ
มึงเจอแล้วมั้ง
You guys fine.
อยากรู้
We found the plane.
อ่าเราเจอเครื่องบินใหญ่มากแล้วก็มีของเจ๋งๆ
เออว่ะไอ้แบล็
Oh my god, you guys.
ไอ้แบล็คมันนอนหลับไปแล้วนี่หว่า
เงียบเลยดิมึงไม่
โอ้ my
Yes sir.
Nicely done. Come up and let's celebrate.
เราไปฉลองกัน
เดี๋ยวบาร์บีคิวกัน
Yes sir
บาร์บีคิวดีกว่า
บาร์บีคิวไหม
บาร์บีคิวระเบิดไปมา
ผู้บรรยาย
กลับมานี่แล้ว
บรรยาย
Yes sir.
กับคุณบรรยาย
กูก็หลอกหลอนว่ะ
Do I detect a spark between her and
มีอะไรมีอะไรเกี่ยวข้องกับคอลแลบ
Conrad?
เออ
พิษเอาเลยพิษ
Let me reassure you. You help them to make some decisions they'll
คุณช่วยเขา
value later on.
ใจ
เลือก
And some I think they may regret.
อาจจะมันอาจจะไม่อยาก
เชีย
เฮ้ย
ทุกๆการตัดสินใจมีระเบิด
สำคัญหมด
เว้ยเกมเหี้ย
มีระเบิดเสมอ
ไอคิวไม่แตะทุกอย่างเลย
ไอคิวเตะทุกอย่างเลยเขาโบกอยู่ห้ามเตะห้ามเตะไอ้นี่ก็ไม่เชื่อ
ใครเล่นอยู่อันนี้จูลี่เล่นอยู่อะ
We're like ten seconds out of the job
ใช่ใช่
certain death.
ยังไม่มีแบบขึ้นขึ้นว่า player ให้เล่น
And this meatball,
Meatball?
This meatball pulls a ring out of God knows where.
เออมึงเก็บได้ไหนวะไอสัตว์เออ
This lady
เก็บไว้ในไหนวะเราไม่ทำน้ำเนี่ย
Well played there,
เก็บไว้ตรง
เก็บไว้ในโลกลงตูนเนี่ย
แบบเก่งไม่อยู่
หนีบไว้
พอถึงเวลาปั๊บดึงออกมา
And then he got drunk. Bring it to us.
ก็ว่ามัน ไม่กิน
And he just kept on drinking, and he drank all of it.
Sounds like you've had some experience with this kind of phenomenon.
Yeah, I've been studying it for years.
I'll go look for him.
ไอ้เหี้ย
ไอ้ฟอร์ดมายังอ่ะ
Lodged in the plane.
ปอดปอด
ฮะมีกระสุนนะ
I left it below deck if you want to check it out. Hey, you seen my brother? Or Fliss?
เห็น
เอ้ยเจ๋ง
แบร์เทอร์ไหม
ไปไป private กันอยู่มันไป private กันอยู่ไง
อ๋อ private อยู่
ไปหามันเถอะ
มัน private อยู่ไอ้เหี้ยใช่ไหม
เฮ้ยอย่าไปยุ่งนะเฮ้ยนี่ไงโอ้โห
นี่ไง
นี่ไง
ไม่สนใจด้วย
Jesus Christ คอนแรด
หลอกว่าตำรวจมาที่นี่
จะหลอกว่าตำรวจหรือว่าจะแบบเอ้ยเอ้ย Jesus Christ
ตำรวจมา
Jesus Christ, Conrad!
Jesus Christ
มึงรู้ตัวมึงรู้ตัว
กลัวน้อง
So sorry to interrupt your seven seconds.
เจ็ดวิไอ้ส่วน
Oh yeah, the beers.
อ๋อ
เออว่ะเออเบียร์ไม่ดีเบียร์
หน่อย
ไอ้เหี้ยพีทเชียร์เด็ด
ฮีบอย
ดูดิ jump scare ได้ไหมไอ้กล้องเชี่ยนี่
อ๋อตอนแรกก็ตอนข้างในแล้วข้างในแล้วข้างในทำไมมันสว่างจังวะ
ต้องการความทรงจำอย่างนี้ไม่ใช่ความทรงจำอย่างนี้
ถ่ายตอนไหนวะ
ตอนที่ไม่ตอนที่จะจุดเดียว
มันติดไว้ในตัวไม่ใช่เหรอมันติดมันติดอยู่กับตัวอเล็กอะ
อุ้ย
เฮ้ยศพถ่ายศพด้วย
หายมาทำไมหายมาทำไม
ด้วยด้วยด้วยมีฉลามไหมมีศพสองคนนี่หว่าใช่
อยู่นี่หว่า
พลัดพลัด
เรียกงออะไรอะไรไปถ่ายวะเนี่ยหมดแล้ว
หมดแล้ว
เอาช้าเราอ่ะ
ใช่
อ้าว
Got it.
เนี่ยได้แล้ว
เนี่ยได้แล้ว
ไป
Come here.
เฮ้ยเฮ้ย
นี่
เฮ้ยไปกันเนี่ย
Easy Tiger
Easy Tiger
Right here.
ทำไมมีแต่ตัวฟอร์ดที่ไม่สมหวังอะทำไมเขามีคู่นะไม่ฟอร์ด
ไอ้ฟอร์ดก็เนิร์ดไง
ฟอร์ดมันเนิร์ดไงฟอร์ดมันเนิร์ดอะ
ยัง
เบียร์พร้อมแล้วทุกคนเลย
ไม่ใช่
พีทหยิบเบียร์มาแล้ว
เชี่ยเอาแล้ว
ฟอร์ดไม่เอาเบียร์
ไม่กิน
บวกไปแล้ว
Hey,
ก็เลยไป
hello there,
ฟอร์ดไม่กินเบียร์
Um, excuse me?
Careful. If you did decompress too fast, then you should go easy on the beer.
Uh, Alex, I'm fine. I think if I got the bends, I
เลยต้องเลือกแล้วจะกินหรือไม่กิน
จะกินหรือไม่กิน
Not always.
The bends?
Yeah, it's uh when you come up from a dive
รีบขึ้นมา
too fast.
Oh, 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 yeah. Uh, uh, decompression sickness.
Decompression
Nerd.
เออใช่
Bubbles that get stuck in your bloodstream.
Hurts like a bitch.
It's really serious.
Like a
Divers get sick and die from
มัน ซีเรียสนะเว้ย
เรียกนะเว้ยเออตายแม่งทุก
decompression sickness every
ปีเลย
And that is why the good Doctor Conrad says drink them if you got them, because either you're fine or you're gonna want a little something to ease the pain.
Well, I mean, Doctor Conrad
Julia, I'm telling you not to drink any
สี สามารถ
อย่าอย่ากินเถอะ
พอได้
Telling you,
เอาหน้าฉันบอก คุณเหรอ
take orders from this guy, just drink a beer.
ฉัน บอกนาย
ดื่มเบียร์เถอะ
จะเชื่อแฟนหรือจะเชื่อพี่ชายจะเชื่อแฟนหรือ
เชื่อคนรวยหรือเชื่อแฟน
ดีกว่าติดอยู่ใน เอช โอ ทู เฮียเนี่ย
กินน้ำดีกว่าบอก Better sick to head to กินน้ำดีกว่า
ไหนก็ได้แล้วแต่แล้วแต่
Uh, maybe I'll stick to H two O.
Uh, กินน้ำดีกว่า
Don't want to push my luck.
เฮ้ยอืม
All right, everyone.
ทำไมมันขึ้นบ่อย
เกิดการเปลี่ยนแปลง
ทำไมอันนี้มันขึ้นบ่อยจัง
Manchurian gold.
เฮ้ย
Who wants to find some sunken treasure?
Manchurian gold.
เอ้ยจะทองเหรอ
จะทองใช่
ว่าไงล่ะกัปตัน
สมบัติมันจูเลียน
Those are coordinates, all right.
Maybe the plane's destination?
You think we could get there by tomorrow?
น่าจะเป็นจุดที่เครื่องบินจะไปหรือ เปล่า
It takes a couple hours if the weather stays steady.
แค่หลายชั่วโมงเอง
Wow.
ลองใช้เวลานาน
Anything else?
เจอไหม
There was a flight plan on board that seemed to indicate it was a rescue plane.
Yeah, that makes sense. After the war, they turned long-range bombers into rescue planes.
And then this plane must have been shot down because it was riddled with bullet holes.
ยิงเพราะว่า มีกระสุนที่
I found one
ที่น้ำมัน
มันมีลูกกระสุนด้วย
lodged in the fuselage.
เจออยู่อันหนึง
Reckless, all of you.
Excuse me?
บ้าไอ้สัตว์
I told you to leave everything
อย่าแตะนะบอก
เออเห็นไหมบอกแล้วอย่าเตะ
I'm not talking about the law.
เฮ้ย come on.
No, hey.
คิว
มาคุยเรื่องกฎหมาย
Respectful.
No, you did whatever you wanted. Whatever you took, it was too much.
กัปตันแม่งพร้อม จะต่อยกับทุกคนสัตว์มาดิไม่มีใครรู้หรอกกับ
ไม่ใครรู้หรอก
ไม่เป็นไร
Oh, come on.
Hey.
No one knows we've even been down there.
ทำไมตัวกู สมรรถภาพตัว
Ghosts.
ผีพูดไม่ได้หรอก
ดูแบบมี relationship ที่แย่กว่า ชาวบ้าน
Americans are all the same, huh?
อเมริกัน
No respect for anyone else's traditions. You should have never gone down to that in the first place. It's bad luck. You think you can scavenge down there and it makes no difference, but every single thing you bring back has an essence. It's like a ghost you invite to the surface.
ทำไมเสียงมันดูสะท้อนวะ
Here we go.
ไม่สะท้อน
Huh.
Here we go.
อย่างไอ้ฟอร์ดสะท้อน
Thought about it
มันสะท้อนจากภาษาวะ
I never think about much of anything.
Well, maybe about such cool ghost stories.
They're not cool ghost stories.
ทำไมมันเหมือนโทสะท้อนมาจากไอโฟนอะ
เออ
เสียงไอโฟนมันสะท้อนอะ
Drown in these waters and you have to respect their resting place.
ฟอร์ดอยู่ฟอร์ดอยู่วะ
Damn straight.
Brad,
มันในโฟจะไม่อยู่
ghost story, right?
นายมีเรื่องตลกใช่ไหมนายมีเรื่อง
เรื่องผีใช่ไหม
Yeah, I heard a story.
เออ
ฉันได้ยิน
เล่นเรื่องแถวนี้ด้วย
Let's hear it.
โอเคเล่า
เรื่องคนตายอ่ะ <laughs> ตอนแรกอะ
เรามาเรามา
ฟังกันดีกว่าฟังกันดีกว่า
Let's hear it. I bet you can spin a good yarn.
ก็หวังว่ามันจะสนุกนะ
มันเครียดนิดหน่อยนะมันแบบมีคนตาย
Scare away, little bro.
เอ้ย
ไม่กลัวว่ะ
Here goes.
เรื่องมันจริงนะมันเกิดขึ้น
เรื่องนี้จริงนะแล้วเกิดที่ใกล้ๆแถวนี้ด้วย
Right here,
หลังหนึ่ง
in an old lighthouse.
Classic setup.
Wait, true story?
เรื่องจริงเหรอ
Where'd you hear this?
เรื่องจากไหน
ที่มาจากไหนอ่ะ
Ah, well,
Ah,
down by the dockside, I found an ancient old man,
เจอคน แก่ข้างๆ ข้างๆที่
skin like a leather book, eye patch wooden legs,
Ancient
โอ้
yards.
Wooden leg, yeah.
And for a dollar, he told me his secrets.
แค่แค่ดอลลาร์เดียว
Legit.
The lighthouse stood atop an atoll,
แค่ดอลลาร์เดียวก็เขาจะบอก
isolated from the rest of the world.
แยกจาก
A lone beacon in the night, a sailor's respite. The lighthouse keeper would hear the waves
แล้ว lighthouse ก็ได้ยิน
pound the rocky
ได้ยินเสียงน้
shore. One misty morning, he comes upon a woman
ำเช้ามามีผู้หญิงมาอยู่เลือดเต็มตัวเลย
She's stumbling down the beach. He hurries to her aid, and she falls into his arms, sobbing. As he hurries her back to the lighthouse, he asks
ก็พาเธอขึ้น มา
where she's from.
lighthouse
Doesn't waste any time. Smooth.
ไม่เสียเวลาดิ
อ่า
ชี้กับ
ชิชหรือว่า จะชอบหรือไม่เอาอันอัน
ชี้
ชิช
The woman answered,
อ๋อ
I live here.
เงียบเงียบไว้
The lighthouse.
อ๋อ
My parents are upstairs right now.
Twist.
Of course, the lighthouse keeper says, that isn't so.
อยู่ที่นี่คนเดียวหลายปีแล้ว
เขาก็อยู่คนเดียวมาตั้งนานตั้งแต่ปี
Hysterical.
แล้วพอมีผู้หญิง
parents are upstairs.
ไอ้ ผู้หญิงขโมยจริงนะ
They go to the top of the lighthouse.
ขึ้นไปแล้วก็
And there, splayed on the floor, is a man and a woman
ผู้หญิงคนนั้นเขาก็
brutally murdered with an
โอ้โห
axe.
What's an axe? I mean, do people even use
ทำไมต้องเป็น axe
เออทำไมใช้ขวานตลอดอะ
Just reporting the facts. Oh. Chopped up into little tiny giblets.
โห
An axe.
เล็กชิ้นส่วนเล็ก
ที่ส่วนเล็กๆนั่นสยอง
หน้าขยะแขยง
ๆขยะแขยงหรือว่าแบบเอ้ยแฟก
แบบไม่ทราบเหมือนกันไม่รู้เหมือนไม่รู้
So gross.
อีดูสยอง
Okay.
โอเค
แล้วใครทำล่ะ
ไอ้ทำ
Who did it?
So
ผู้หญิงเป็นคนทำ
She's still
บอกว่า
เธอบอก
hysterical.
สามีของเธอว่า
Her husband did it.
ว่าเธอทำ
เมียเขาทำไป
And he's still here.
อยู่ในนี้
นะครับเขาอยู่ที่
ตู้
เขาอยู่ในตู้เสื้อผ้า
ตู้เสื้อผ้า
The husband, eh?
อ่าฮะ
So is this a warning to all future brides?
สามีนี่หมายถึง
Hey,
เรื่องอะไรคน
no backsies. You're locked in.
So the lighthouse keeper creeps over to the closet, opens the door.
เปิดประตู แล้วก็
เปิดประตูออกมา
Sure,
มีคนอยู่ข้างใน
มีผู้ชายอยู่ข้างใน
but he's cut his
แต่ตัดคอตัวเอง
และเขาก็ถูกตัดคอตัวเอง
Horrified.
ทุกคนกลัวหมดเลย
He looks closer to see the dead man's face in the dark. Closer,
ใกล้
ไกลขึ้นไกลขึ้น
closer.
ๆแล้วก็เห็น
And he sees it's his own
เขาเห็น
หน้าตัวเอง
face.
หน้าตัวเอง
And then its eyes bulge
แล้วเขาก็กรีดร้อง
เออเขา
โอ้ย
ตกใจ
Gross. Ew. Super twist.
ไอ้ฟอร์ดมันเป็นผีปะเนี่ย
ฟอนผีปะเนี่ย
Nice one, Squire.
เอ๊ะแต่เมื่อกี้หน้ามันโคตรหล่อ
เออ ฟ้าผ่าเลยเนี่ย ไม่น่ากลัวเลยโอ้ย
You have me going. Pretty cool.
น่ากลัวเดี๋ยวเมื่อกี้
Cheese there, corn dog.
น่ากลัวดิเหี้ย
บอกมันบอกไม่กลัวอีกอันหนึ่งอะไม่กลัว
We should all turn in. There's some weather heading our way.
เอ้ยเดี๋ยวมีพายุมา
No, because according to standard vessel regulations,
แล้วเมื่อไหร่กูจะได้เล่นเนี่ย
บอกได้เสียงโชคร้ายพีท
ขึ้นอยู่กับจังหวะ
อ่าน้ำจากไหน
The internet.
จาก internet.
Oh, so you found a website that tells you to drink beer under every circumstance.
I'm just following orders, ma'am.
I'm into this website.
แบบนี้ดีวะบอกให้ดื่มเบียร์
เฮีย
อะไรมีแต่
ดื่มดื่มดื่มเบียร์บนเรือไม่ฟิว
โหลดเอ้ยนี่ไงมาแล้วพีทกว่าจะได้
โอ้โคตรนานเลย
กว่าจะได้
โอ้
โอ้โห